วันนี้นะครับตามชื่อคลิปเลยนะครับจะมารีวิวรองเท้า New Balance 992 นะครับซึ่งเอาจริงๆผมเคยมีรุ่นนี้มาหลายครั้งแล้วนะครับแล้วก็มีหลายสีด้วยนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ขายหมดเลยนะครับเหตุผลเลยคือว่ามันใส่แล้วมันไม่ค่อยสบายเท่าที่เราคิดนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้จะมาเจาะลึกแล้วก็จะมาเล่าให้กับทุกคนฟังแล้วกันนะครับว่าคู่นี้คุณควรจะมีหรือ ผ่านไปก็ได้นะครับคือถ้าเกิดเราพูดถึง iconic ของ New Balance เนี่ยเราต้องนึกถึงสีเทากันอยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วก็ผมว่านี่เป็นเทาที่ เป็น New Balance ที่สุดละนะครับสำหรับ 992 นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับคือเราย้อนกลับไปนะครับ New Balance ก็ก่อตั้งในปี 1906 นะครับแล้วก็ผ่านมาครบ 100 ปีเนี่ยเขาก็ออกรุ่นนี้ออกมาเป็นการฉลองครบ 100 ปีก็คือรุ่น 992 นะครับและแน่นอนว่าความเป็น iconic แบบนี้มันเกิดขึ้นตอนที่ Steve Jobs เนี่ยเปิดตัวโทรศัพท์ ผมจำไม่ผิดน่าจะเป็น iPhone นะในช่วงแบบปี 2007 อะไรประมาณนั้นนะครับเขาก็ได้ใส่รุ่นนี้ขึ้นไป present แล้วก็ใส่แบบเสื้อสีดำคอเต่าเนาะแล้วก็กางเกงยีนรีวาย501 ครับก็เลยกลายเป็นว่าใครที่อยากจะเล่น New Balance เนี่ยผมว่ารุ่นหนึ่งที่คุณจะต้องมีก็ควรจะเป็น รุ่น 992 นะครับแต่ว่า Steve Jobs เนี่ยเขาใส่รุ่นหนึ่งก็คือรุ่น 990 V2 นะครับนั่นก็จะเป็นในโมเดลของ 990 นะครับถ้าใครที่เคยดูคลิปผมนะผมเคยทำสรุปกันไปแล้วนะครับตั้งแต่ 990 V1 จนถึง 990 V6 เลยนะครับก็สามารถคลิกดูที่ลิงก์ด้านบนกันได้เลยนะครับส่วน 992 เนี่ยถามว่าทำไมผมยังไม่ได้เคยรีวิวนะครับคือจริงๆผมทำช่องประมาณสัก 3 ปีเนาะแต่ว่ารุ่นนี้เขาเคยออกมาเหมือนมันเป็นการ relaunch ออกมาเนี่ยอีกครั้งหนึ่งในปี 2020 ก็คือเมื่อ 5 ปีที่แล้วณตอนเนี่ยผมก็ยังไม่ได้ทำช่องแต่ผมก็ซื้อมาแหละแล้วตอนนั้นราคามันสัก 8,000 กว่าบาทนะ 8,990 บาทถ้าผมจำไม่ผิดผมก็ไป ต่อคิวที่เมกะบางนาตอนนั้นก็ได้มา 1 คู่นะครับแล้วก็กำลังคิดอยู่ว่าจะใส่ดีหรือว่าจะขายดีสุดท้ายเนี่ยพอมาใส่ได้สักพักหนึ่งเนี่ยก็รู้สึกว่า มันไม่ค่อยถูกจริตเราเท่าไหร่ก็เลยขายไปนะตอนนั้นขายไปเนี่ยใส่ไป 2-3 ครั้งแล้วนะขายไปได้10,000 กว่าบาทเพราะว่าตอนนั้นต้องยอมรับเลยว่า 992 เนี่ยเขาไม่ได้ผลิตออกมานานมากแล้วแล้วพอผลิตออกมาปุ๊บเนี่ยก็ทำให้มันกลายเป็นปรากฏการณ์ใหม่ของ New Balance เนาะที่แบบราคามันขึ้นไป resale นะครับเพราะว่าหลายๆคนก็แบบอ่ะชอบ Steve Jobs กันอยู่แล้วแล้วก็อันนี้ก็เป็นเหมือนแบบเป็นโมเดลที่เขาใส่แล้วก็เป็น iconic มากๆของ New Balance เขาก็เลยซื้อมาแล้วก็ resale กันไปนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยผมก็ไปได้โมเดลอื่นๆมาเพราะต้องบอกว่า 992 เป็นโมเดลที่เขาไป collab กับหลากหลายแบรนด์มากเลยนะครับแล้วก็มีสีสันออกมาค่อนข้างจะเยอะมากสุดท้ายอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปว่าผมซื้อมากี่รุ่นเนี่ยผมก็ขายทิ้งหมดเลยนะครับเพราะว่า ความหนักของมันถามว่าจริงๆมันหนักมากไหมมันก็ไม่หนักมากนะเนี่ย แต่ทุกคนลองดูนะพื้นแบบมันหนามากอะคือใส่แล้วข้อดีเลยคือมันสูงแน่นอนนะครับแต่ถามว่าใส่แล้วสบายไหมใส่ยืนสบายนะครับแต่ถ้าเกิดเอาไปใส่เดินๆเยอะๆเนี่ยผมว่ามันยังไม่ค่อยสบายเท่าพวกรุ่นใหม่ๆอย่างเช่นอันเนี้ย 993 นะครับผมว่าพวก 993 เนี่ยถึงมันจะมีความ chunky น้อยกว่านิดนึงนะครับแต่ มันเบากว่า แล้วมันก็ทำให้ใส่สบายมากยิ่งขึ้นนะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะมีคู่เดียวแล้วคุณจะไปเดินเที่ยวต่างๆนานาผมก็บอกเลยว่าผมไม่แนะนำ 992 นะครับ ถามว่าความสบายมันสบาย เพราะว่าเขามีเทคโนโลยีมันเยอะมากนะครับเนี่ยคุณลองดูนะครับว่าเขาจะมีเทคโนโลยีเยอะมากเลยนะครับ ที่เป็นแบบ absorb ต่างๆเนี่ยที่มันเยอะมาก แล้วพื้นก็หนามาก เพราะฉะนั้นเวลาถ้าเกิดคุณใส่ยืนเนี่ย คุณยืนนะคุณลองนึกภาพดูนะ ถ้าคุณยืนปุ๊บเนี่ยพื้นพวกนี้มันจะโอบเท้าคุณใส่สบายมาก แต่ว่าถ้าคุณต้องเอาไอ้ก้อนเนี้ยไปเดินทั้งวันเนี่ยผมต้องบอกเลยว่ามันค่อนข้างจะมีความหนักประมาณหนึ่งเหมือนกันนะครับ ส่วนเรื่องไซส์นะคู่นี้คุณสามารถใส่ตรงไซส์กับพวก Made in USA เนี่ยได้หมดเลยนะครับ พวก 990 V1 จนถึง V6 เนี่ยผมก็ใส่เป็น 9 US เท่ากัน ผมให้ reference หน่อยละกันนะครับว่าปกติถ้าเกิด New Balance แทบทุกรุ่นเลยเนี่ย 530 550 Made in USA เนี่ยนะครับผมใส่ 9 US แต่ว่าถ้าเกิดเป็นพวก 1906R 860 V2 หรือว่าพวก 2002R เนี่ยผมใส่ 9.5 นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณใส่ 3 รุ่นนี้คุณต้องลดลงมาครึ่งไซส์นะครับ ก็น่าจะเป็น reference ให้กับคุณได้ประมาณหนึ่งเหมือนกันนะเผื่อแบบตอนนี้เขากำลังกลับมานะ ราคารู้สึกว่าตอนนี้ประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับ นี่ผมก็ได้มาจากร้านเพื่อนผมเหมือนเดิมนะครับ Sneaker Ken นะครับ คุณก็สามารถไป pre-order กันได้ นี่เป็นรุ่นหนึ่งที่ผมว่าเขาผลิตออกมา ถามว่าน้อยไหมผมว่าไม่น้อยหรอก แต่ว่าอาจจะเอาเข้าไทยมาไม่เยอะมากถ้าใครที่อาจจะรู้สึกว่าในไทยมันซื้อไม่ทันนะคุณก็ไปสามารถ pre-order กันแล้วกันนะครับ แต่ว่าผมว่าในไทยก็น่าจะพอหาได้มั้ง อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ มาดูรอบๆตัวรองเท้ากันดีกว่านะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจอย่างไรกันบ้าง ส่วนมากเนี่ยก็จะเป็น suede นะครับ ก็คือเป็นหนังกลับ เนี่ยจะเป็นสี เทาๆ ซึ่งเทามันไม่ได้เทาเข้มนะ มันเทาอ่อนๆเลย ซึ่งผมชอบมาก เทานี้มันแต่งตัวได้ง่ายมาก แล้วก็ด้านบนตรงนี้นะครับ ก็น่าจะเป็น หนัง ผมไม่แน่ใจว่าเป็นหนังแท้หรือว่าหนังสังเคราะห์นะครับ เนี่ยมันก็จะเป็นสีเข้มขึ้นมาหน่อย แล้วก็จะมีบริเวณ mesh นะครับ หรือว่าเป็นผ้าตะข่ายตรงนี้ ซึ่งผ้าตะข่ายตรงนี้มันก็จะมีรูที่มันกว้าง ทำให้มันระบายอากาศได้ดีมาก แต่เอาจริงๆ ผมมาแอบเห็นว่าเขาอะมีพวก ซับข้างในอีกชั้นหนึ่งอะ ทำให้ มันอาจจะไม่ได้ระบายอากาศได้ดีเหมือนผ้าที่มันเห็นขนาดนั้นนะครับ ถามว่าผมเอาไปใส่แล้วเนี่ยมัน feeling เป็นอย่างไร ต้องบอกว่ามันระบายอากาศได้ ไม่ได้ดีขนาดนั้น ถ้าเกิดพูดตรงๆ ถ้าเกิดใครเคยใส่พวกแบบ 530 มาแล้วเนี่ย 530 ของ New Balance นะ มันจะมีความโปร่งแบบกว่าก็จะเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ คุณอย่าคาดหวังว่าคู่นี้จะระบายอากาศได้ดีนะครับ แล้วก็มาดูที่บริเวณตัว N นะครับ นี่ก็เป็น reflect ด้วยนะครับ ถ้าเกิดคุณเอาสัตว์ยิงเนี่ยมันก็จะสะท้อนแสงได้ แล้วก็ด้านหลัง จะมี เขียนว่า USA เพราะว่ารุ่นนี้เป็น made in USA นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย พวก รอบที่เขาปล่อยออกมา 2020 เนี่ยด้านหลังเนี้ยมันจะเป็นธงชาติอเมริกา เนี่ยผมเอาของ 993 มาดูมันจะเป็นแบบนี้ แต่ว่าพอเป็น รุ่นใหม่ที่ออกมาปี 2025 เนี่ยเขาไม่มีนะ พวก Midsole Outsole นะครับ ก็จะมีสีสันที่แตกต่างออกไปเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นสีขาว มันก็จะเป็นสีออก off-white ครีมครีมอมเทาหน่อยนะครับ พื้นก็จะเป็นพื้นดำทั่วไปนะครับ แล้วก็พวก ยางเขาค่อนข้างจะมีความกว้าง เพราะฉะนั้นผมว่าใส่แล้วไม่ลื่นอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็มีเทคโนโลยีชื่อว่า Endurance นะครับ เอาจริงพวกเทคโนโลยีเนี่ยผมก็ไม่ค่อยแม่นเหมือนกันนะครับ ใครที่ มีความรู้คุณก็ คอมเมนต์บอกหน่อยแล้วกัน ผมเอาแค่ว่าผมใส่สบายหรือไม่สบายแค่นั้นเองนะครับ พื้นด้านในนะครับ เป็นของ New Balance ทั่วไปเลยนี่แบบนี้ ผมจำได้ว่ารอบที่แล้วที่เขาปล่อยออกมา มันน่าจะเป็นพื้น Ortholite นะ อย่าง Ortholite เนี่ยก็จะแบบใช้ insole เนี่ยของแบรนด์เยอะแยะมากมายนะครับที่เขาใช้เป็น Ortholite นะครับ รอบที่แล้วถ้าผมจำไม่ผิดนะเขาให้เป็น Ortholite มา แต่ว่าพอรอบนี้ ก็ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนเชือกเนี่ยก็ให้มาเป็นแค่สีขาวสีเดียวนะครับนี่ก็เป็นสีขาวที่มัน match กันกับพื้นด้านนอกอย่างนี้ รอบที่แล้ว 2020 อ่ะ เขา ทำออกมาได้ไม่ดีเท่านี้อ่ะ เหมือนรอบที่แล้วอ่ะพวกรอยกาวมันจะเยอะมากเลยแบบกาวแล้วที่เขาติดใช่ไหมครับ ถึงแม้จะเป็น made in UK USA อะไรแบบนี้แต่พวกงานกาวมันไม่ได้ ดีมากนะ ผมพูดตรงๆ แต่รอบนี้ ผมแทบไม่เห็นรอยกาวที่มันแบบเปื้อนๆออกมาเลยอะเนี่ย มาทุกคนดู ก็เลยคิดว่ารอบนี้เขาทำมา โอเคขึ้น ซึ่งในของลิ้นนะครับ ก็มีเขียนว่า New Balance ครับ ผมก็จำได้เหมือนกันว่ารอบที่แล้วเนี่ย เขา ให้เป็นธงชาติมานะ ตรงลิ้นมันน่าจะเป็นธงชาติ แต่ว่าพอเป็นอันเนี้ย มันก็เป็นเหมือนเป็นลายอย่างเงี้ย ก็แตกต่างกันออกไปนะครับ น่าจะประมาณนี้นะครับที่นำมาฝากกันถามว่าแต่งตัวง่ายไหมคู่นี้แต่งตัวง่ายมากนะ เพราะว่าพอเป็นสีเทาแล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นสีที่แต่งตัวง่ายมาก คือก่อนเนี่ยผมก็มีรองเท้าสีขาวเยอะใช่ไหมถ้าใครได้ดูช่องก็จะรู้ว่าผมชอบรองเท้าสีขาวมาก แต่ว่าพอเป็นสีเทา New Balance ผมรู้สึกว่ามันเป็นสีเทาที่มันถูกต้องอ่ะ คือถ้าเกิดนึกถึงรองเท้าสักแบรนด์นึงที่เป็นสีเทาก็ต้องนึกถึง New Balance ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นก็แนะนำว่าคุณต้องมีไว้นะครับ สักคู่หนึ่ง แต่จะเป็นคู่ที่เอาไปใส่เดินเที่ยวต่างประเทศไหม หรือว่าไปต่างจังหวัดเดินยาวๆอะไรเงี้ย หรือว่าจะไปลุยๆผมก็ไม่แนะนำนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้เบาขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ใส่นานๆก็เมื่อยเหมือนกัน แล้วก็มันเปื้อนง่ายมากนะครับ เพราะว่าเป็นหนังกลับเนี่ยทั้งคู่เลย แล้วพอใส่ไปนานๆนะครับ พื้นตรงนี้มันจะกลายเป็นสีเหลือง ซึ่งอย่างที่เราเห็นตามพวกร้านมือสองต่างๆนะครับ เราก็เห็นว่าพื้นตรงนี้มันจะเปลี่ยนสีนะครับ เพราะฉะนั้นผมว่าเขาก็ออกมาในช่วงที่ค่อนข้างจะโอเคนะ เพราะว่าอย่างใครที่ซื้อปี 2020 ใช่ไหม ปี 2025 เนี่ยอาจจะ เอาโซเริ่มเปลี่ยนสีแล้วก็ถึงเวลาซื้อใหม่พอดีนะครับ ก็สรุปกันแล้วนะครับ คู่นี้สามารถใส่ตรงไซส์กันได้เลย ความสบายผมให้มาสัก 6 เต็ม 10 นะครับ แต่ถ้าคุณใส่ยืนนานๆ ผมแนะนำเลยว่าคู่นี้เหมาะมากถ้าคุณต้องแบบยืนทำงานนะบางท่านอาจจะต้องทำงานร้านกาแฟ หรือว่าต้องยืนเสิร์ฟนานๆอะไรแบบนี้ผมแนะนำแต่ว่าถ้าคุณจะเอาไปเดินยาวๆ ก็อาจจะแนะนำเป็นพวกรุ่นอื่นพวกรุ่นใหม่ๆมากกว่า เช่น 993 อย่างเนี้ยเขาก็ออกมาหลังจาก 992 นะทำให้เทคโนโลยีต่างๆ มันก็มีการอัปเดตเพิ่มเติมขึ้นมาแล้วนะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าในปี 2025 นี้คอลเลกชันที่เขาออกมาของ 992 เนี่ยเขาใส่เทคโนโลยีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า เพราะว่าผมยังหาข้อมูลไม่เจอ ก็เลยนำมาฝากกันไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครสนใจแต่จะ pre-order รุ่นนี้ก็สามารถไปซื้อที่ร้านเพื่อนผมได้นะครับ Sneaker Ken ครับ วันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าเดี๋ยวทิ้งท้ายกันไปกับภาพ On Feet ให้กับทุกคนได้ดูกันด้วยนะครับ เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย